เพิ่งเริ่มเองนะ
ก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็คือจะได้รู้ว่าเขาคนเป็นยังไงเลย
นี่ครับผมมาครับผมมาสัมภาษณ์รัตพลสิ ตอนนี้คุณแอบชอบใครอยู่เหรอครับ
ดูดูสภาพไม้นะครับ
ตอนนี้คุณแอบชอบ เขาคือนางฟ้าครับ โอเคครับแล้วมึงเป็นอะไรครับ หมาครับ เฮ้ยคลิปนี้ลง YouTube นะครับมึงพูดออกไป
สิ่งที่ผู้หญิงทำงานนะครับ เราจะ นี่คือสิ่งที่ผู้หญิงห้องเราทำ
เป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างครับกับการที่ผู้ชายห้าทับสองทิ้งให้ผู้หญิงร่างอึกกระทึก
ได้ข่าวว่า
ทึกทึนทำงาน
น่าสมเพช
ขอสามเอา
เร็วมาก
ด่าใครครับตากล้อง
ผู้ชายห้องนี้แมนมากเลยขอยกถือ
เฮ้ยเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เจอครับ
แมนครับ
ยังไม่ทันถามหน้าแดงเลยครับเนี่ย หน้าแดงเลยเหรอ
เขาแพ้ซีฟู้ด
เออคือว่าอันนี้ก็ถามเหมือนทุกคนเลย คุณชอบแอบชอบใครอยู่ครับก็มีบ้างฮะ
ในห้องนอกห้องครับในห้องนอกห้อง เอ๊ะ
ใจอ่ะ อะไรครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
อันนี้อันนี้อาจารย์สองคนนะครับอาจารย์สอนฟิสิกส์นะครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เอ้ยจานล้นเฟรมมาก
อย่าให้พูดเหมือนสอนคณิตศาสตร์อย่าให้พูด
ทำไมครับ
คณิตศาสตร์นี่อ่อนแอเหลือเกิน ลง YouTube
สามสามสามคำให้ทำสอง
ผมขอสามคำให้ห้าเขาสองครับ
สามคำ อาจารย์บอกเลยสามคำ
เลื่อนตอบ คิดนานมากอ่ะ อาจารย์เลื่อนตอบ อาจารย์ถ้ายืนอย่างนี้มันจะขึ้นอืดไหม อาจารย์เลื่อนตอบ
ขอสามคำ
อะไรประมาณนี้ครับ
ตั้งใจเรียน
คิดนานให้ล่ะโคตรติงตอง
สามคำ
เดี๋ยวก็
โอ้ภาพคนใหม่ครับ
อ่าได้นะคะ
นัชชา ปลื้มใครอยู่อะครับ
ไม่แล้ว ตอนนี้เปลี่ยนแล้ว
ตอนนี้เปลี่ยนแล้วเหรอครับ เปลี่ยนแล้วแสดงว่ามีใหม่กับใครเหรอครับบอกได้ไหมบอกได้ไหมห้องเราไหมครับห้องเราไหมแบบแม่นะแม่ยังพูดเลยอ่ะ
ในห้องนี่แหละอะ
เปิดเผยมาแล้ว
ไม่รู้คือมัน
แต่แต่ของแต่แต่ของไอ้แมนจงรู้แต่ของนัชชาจะไม่รู้จง
บะบะบะ
เออไม่รู้อ่ะนะชากูเป็นเพื่อนมึงกูยังไม่รู้เลย
ก็ทำให้รู้ ชาครับ
ไม่ได้
เพื่อนกันนะครับ
กำแพงเอามันดันไปอีกนิดมันจะหลุดอีก
เราคิดว่า นัชชา
ต้อง
เราคิดว่านัชชาจะใครครับ คิดว่าใครครับ
ก็ที่เขาเคยเล่นมาดีมไกด์ไอ้ไกด์เล่นมาไม่เล่นดีมแมน อ๋อใช่ไหมแล้วเขาบอกไม่ใช่หมดเลย
โอ้เหลือตอนนี้เหลือ
ฟังฟังสันนิษฐานกูนะ
ไม่ใช่โอด้วย
อ้าวเพื่อกูเราจะบอก
เหลือโจม
กูคิดว่าโอ้จำคำว่าผมไว้นะครับ ไม่เกินเทอมนี้เราจะสืบ
เราจะรู้กันว่า
เขาไม่รู้หรอกเดี๋ยวเขาเปลี่ยนไปข้อคนอื่น
มาใช้
เอาใหม่เอาใหม่
หลักของนิวตัน
เอาใหม่ ห้าสี่สามสองหนึ่ง
คือตอนนี้เรานะครับกำลังใช้หลักฟิสิกส์ที่เพิ่งเรียนมาคือ ลวดอ่ะจะมีมิวมากกว่า เชือกนะครับ ดังนั้นมิวคืออะไรครับมิวคือสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน
คืออะไรอ่ะ
แต่เราใช้เชือกเพราะว่ามิวมีค่า
เรียนมาจากใครครับเรียนมาจากใครครับ
เรียนมาจากอาจารย์เสาวคน
โคตรติงตอง
ที่ให้สามคำ
โคตรติงตอง
โคตรติงตองนะครับ
อ๋อหน้าตา
โอ้จริงไหมเนี่ย
นี่โอ้โหมันไส้
มายิ้มอย่างเดียวนะคะ
เฮ้ยนี่หมุนมาแล้ว เฮ้ยหมุนตรงนู้นเลยดิ
โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่งสองสาม ไปหมุนฝั่งนู้น
เออ
ไปทาง
เราเรียนยาก
เดี๋ยวมันหล่นไปโดนมือเหี่ยวๆอีก
เบาดิเบา
เฮ้ยหนังเหนียวฟันไม่เข้า
เอาเร็วๆเข้าลีลาตกใจหมดโอ้โห
เฮ้ยเป็นข่าวมาก
ข่าวได้ไป
เกลียด เหมือนมันจะลงไปมีเสียง มีเสียง มีเสียง นี่ขอทำท่านี้แล้วก็
เอาไม่ถ่ายอยู่ไหมเหรอ
ถ่ายอยู่ เมื่อกี้ดาวพังดาว เรา
Baby, you're a firework. Come on, let your colors burst. Make 'em go, ah, ah, ah. You're gonna leave 'em all in awe.